สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แปดทับสี่ นะคะ Sig เอส สี่ วิ่งให้เราตั้งแต่เช้าเลย ครบรอบตั้งแต่เช้า เพื่อนๆเริ่มมีคนไหนที่จะมอง Sig ออกบ้างแล้วไหมคะ เริ่มสนุกกับ Sig กันบ้างหรือยังคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยเป็น Sig buy แพทหนึ่ง หัวพุ่งขึ้น สอง เขาจะทำไส้หลัง Sig เมื่อแท่งต่อมาเนี่ย แท่ง แท่งก็คือแท่งไส้หลัง Sig เนี่ยเขาจะเกิดหลังจากที่ พี เอ ออก อันนี้คือแท่ง พี เอ ถูกไหมคะ ทีนี้ไส้ของเขาเนี่ยก็คือ สองเก้าเจ็ดศูนย์ เราตีเส้นไว้ให้เขาจากไส้เลยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะนับรอบวิ่งให้เขา นับรอบวิ่งของเขา ที พี หนึ่ง ที่เขาสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อยู่ที่ สองเก้าแปดห้า และ ที พี สอง ก็คืออีก หนึ่งพันห้าร้อย จุด เป็น สามพัน จุด อยู่ที่ สามพัน ราคา สามพัน นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่า เอ็ม ห้า เมื่อเกิด เอส สี่ แล้ว เอ็ม ห้า จะเท่ายังไง อ่า เรา เราเข้าออเดอร์ที่ เอ็ม ห้า นะคะ มีหละถามกันมาหลายคนว่า อ้าว เข้าที่ เอส สี่ เลยไหม ไม่ใช่ค่ะ เราเข้าออเดอร์ที่ เอ็ม ห้า เราไปดู เอ็ม ห้า กันนะคะว่า เอ็ม ห้า เขาทำยังไง นี่ค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เอ็ม ห้า เขาทำอะไรคะ เขาเกิด พี เอ buy pad หนึ่ง ที่ปลายไส้ นี่คือตรงตรงไส้ของเขาที่ที่ไส้หลัง Sig นั่นเองแหละค่ะ ทีนี้เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะเข้าออเดอร์ไม่ทัน เรารอให้เขาทำ พี เอ buy เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ชัดเจน confirm แล้วว่าโอเค ฉันมีโอกาสจะขึ้นนะ เพื่อนสังเกตได้จากการที่เขาเนื้อเขาปิดยืนกรอบ สองเก้าเจ็ดห้า แม่ปลาบอกเสมอว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่เนื้อเขายืนกรอบ นั่นคือเขามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปกรอบต่อไปหา หากรอบด้านบนนั่นเอง เหมือนกับเรายืนบนขั้นบันไดอะค่ะ แล้วเราก็มีแรงที่จะยืนขั้นนี้ได้แล้ว เราก็มีโอกาสที่จะก้าวขั้นต่อๆไปได้ เฉกเช่นเดียวกันเลย ทีนี้ เอ็ม ห้า เกิด พี เอ buy แล้ว เรารอแท่งต่อมาเขากราฟแท่งสีเขียวเนี่ยค่ะ กราฟเขาย้อนลงมาเก็บ body แล้วก็เกิดเป็น พี เอ buy อีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ เป็น แพท สอง อันนี้ แพท หนึ่ง อันนี้ แพท สอง ยิ่ง confirm เราสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนี่ ตรงนี้ หรือจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเข้าสมมุติว่าเราเข้าออเดอร์ที่ สองเก้าเจ็ดห้า เอส แอล ใต้กรอบมา สามร้อย จุด หรือมือใหม่ เอส แอล สามร้อย เองเหรอ บางทียังไม่มั่นใจ เพื่อความชัวร์เรา เอ็ม เอ็ม บริหารพอร์ตเอานะคะ เราก็ เอส แอล สัก ห้าร้อย ก็ได้ค่ะ ใต้กรอบ ใต้เส้นนี้ ใต้ไส้หลัง Sig เลย เราก็ฝึกดูนะคะ ฝึกไปดู ฝึก backtest ดู แล้วเราจะหาจุดเข้าได้แม่นค่ะ พอเราเข้าออเดอร์แล้วปุ๊บ ที พี แรกเป็นยังไงคะ เรียบร้อย พันห้าร้อย จุด ปิดไปก่อน ปิดไปก่อนปุ๊บ สมมติเราออกมาสองไม้ ก็แบ่งปิดแบ่งถือ ปิด ที พี ที่หนึ่งไปหนึ่งไม้ ส่วน ที พี ที่สองก็รอค่ะ รอ กราฟย้อน พอกราฟมีแรงขึ้นไปยืนได้ พอเขายืนสามารถ พอเขาสามารถยืน แปดห้า ได้เนี่ย เราก็มองว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อไป แล้วก็ถือรอค่ะ แล้วก็ถึง สามพัน จุดจนได้ เป็นยังไงคะ เริ่มสนุกกับ Sig เอส สี่ กันบ้างหรือยังคะ ถ้าเราได้ตามเป้าหมายในแต่ละวันแล้ว ขอให้เราออกตลาดกันให้เป็นด้วยนะคะ เพราะถ้าเราออกตลาดเป็น นั่นคือเราสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วในตลาดนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ